หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อ ไอ ดี ไลน์ก็ ที วี สี่ศูนย์หก นะครับ อยู่กันตรงนี้ทุกๆวันครับช่อง T Sport Channel นะครับไปที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองเลกสองนะครับก็ทำการแข่งขันกันที่สนามศุลกากรลาดกระบังซอยห้าสิบสี่นะครับเกมนี้นะครับเจ้าบ้านศุลกากรยูไนเต็ดนะครับก็เปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับซึ่งทางด้านโค้ชบลูนะครับหรือว่าสันติทรงเต้เนี่ยก็เป็นโค้ชคนใหม่ด้วยนะครับของทางด้านศุลกากรยูไนเต็ดในขณะที่ทีมเยือนนะครับศรีสะเกษ เอฟ ซี มีวรวุฒิศรีมะคะนะครับก็เป็นอดีตโค้ชของศุลกากรยูไนเต็ดในเกมนี้ก็เรียกว่าเหนือกว่านะครับซึ่งการแข่งขันนะครับทางด้านมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับทางด้านภาครัฐก็ยังไม่อนุญาตให้แฟนฟุตบอลเข้าชมนะครับจึงมีแฟนฟุตบอลนะครับมาเกาะรั้วชมอยู่ด้านนอกเป็นแฟนของกูปลีพัฒถิ่นนะครับ ต้นเกมนะครับเจ้าบ้านก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากการเปิดของอดิศักดิ์กานูหัวหน้าทีมนะครับเปิดมาเมโลมงเข้าไปสวยงามจริงๆนะครับเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนครับแต่ว่าถัดมานะครับทางด้านทีมเยือนก็มาไล่ตีเสมอนะครับ ในช่วงครึ่งหลังนะครับในการโต้กลับของศุลกากรยูไนเต็ดนะครับก็ได้ประตูชัยนะครับประตูนี้สวยงามจริงๆนะครับเราไม่มีภาพให้ดูนะครับต้องขออภัยด้วยเรามีหลังเกมนะครับสัมภาษณ์ประธานสโมสรผู้จัดการทีมและโค้ชของเจ้าบ้านมาฝากแฟนๆด้วยครับ
ครับวันนี้บอกได้คำเดียวว่าดีใจมากเลยครับสามแต้มสำหรับวันนี้ครับตามที่โค้ชได้วางแผนไว้เนี่ยคือผู้เล่นเนี่ยวันนี้เล่นได้ตามแผนที่ที่วางไว้เลยครับสิ่งที่ต้องปรับปรุงเนี่ยคือเสียบอลที่แบบ ง่ายๆอย่างเงี้ยเราต้องต้องต้องมาดูจุดนี้ แล้วก็ กำลังนะครับพละกำลังอีกนิดหน่อย นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็สำหรับวันนี้นะเกม ที่ทีมที่มันสูสีกันเนี่ยก็โอเควันนี้ครับ
ในเกมหน้าเจอใครครับพี่
เกมหน้าเนี่ยเราเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนิดนึงนะครับนครปฐม ครับเราต้องไปเยือนนครปฐม ครับ
มีอะไรจะฝากไปถึงแฟนๆของ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรบ้างครับพี่
อยากจะให้ แฟนคลับ เอ็ม โอ เอฟ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่เปิดให้ผู้ชมเข้ามาดูอยากให้พวกเราเนี่ย ติดตามทางเฟซของสโมสรนะครับ เราก็พยายามที่จะ ทำเต็มที่เพื่อให้สโมสรของเราเนี่ย นะครับอยู่ใน ทีสองอย่างปลอดภัยและก็ทำอันดับนะไต่ขึ้นไปอยู่ อันดับต้นๆของหัวตารางให้ได้ครับ
ด้วยว่าเขาจะไปลิงก์บอลหน้าลาย เจ็ดใส่ต้นอ่ะ
ดูแล้วเราแรงยังยังน้อยกว่าทีมศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าระบบทีมนี่โอเค เราพอใช้ได้ แล้วก็นักเตะร่วมใจกันดีครับงานนี้ แต่ว่าความฟิตนี่ดูแล้วเป็นรองเขา คราวนี้ว่ามันเตะ อาทิตย์พุธอาทิตย์พุธอย่างเงี้ย ผมกลัวว่า ไอ้วัตถุดิบเราน้อยด้วยไงฮะนักเตะเรามีทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบสี่คนเอง ผมกลัวว่าเตะถี่แล้ว ทีมเรา <laughs> ทีมเราวั นักเตะน้อยกว่าทีมอื่นเนี่ยจะมีปัญหาระยะยาวนะครับ ครับผม
เอ่อ คิดว่าเราจะมีสามแต้มไหมวันนี้
วันนี้ผมคิดว่าไม่แพ้นะผมคิดว่าไม่แพ้แต่สามแต้มก็คือโบนัส แต่ดูเกมแล้ว <laughs> อันตรายเหมือนกันดูเกมแล้วนะฮะแต่ว่าโอเคน้องๆก็ช่วยกันดี ช่วยกันดีครับ
พี่คิดว่าคู่แข่งขันวันนี้เขาฟอร์มเป็นอย่างไร
เอ่อผมว่าโค้ชโย่งวางแผนดีนะฮะ เขาเอาตัวตัวจริงพวกปีกพวกเตาต่างชาติเนี่ยเอาลงมาครึ่งหลังเนี่ย ผมคิดว่าเขาวางแผนดีเชียวเลยล่ะ เราก็กล่าวว่าเขาอาจจะเอาตัวหลักลงมาก่อนแต่ว่ากลายว่าเขาเอาพวกศิวะพรหมาหรือ แลนโบ้อะไรลงมาครึ่งหลังเนี่ย เนี่ยแหละฮะตรงนี้ผมคิดว่าอันตรายครึ่งหลังเองนะฮะเกมเราเป็นรองกันตลอดเพียงว่าจังหวะเราดีแล้ววันนี้ต้องชมสมปองเลยนะสมปองโซแลบว่าวันนี้เขาเขาเก็บบอลได้ดี ทำให้เราเราไม่เสียเปรียบมากครับครับขอบคุณมากครับ
เป็นเกมที่สนุกนะครับ เราจะได้เห็นได้ว่าทั้งศรีสะเกษแล้วก็ทีม MOF Custom นะครับ ก็ต่างที่จะเปิดเกมเล่นนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือทุกคนทั้งสองทีมนะครับ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ แล้วก็มีโอกาสพอๆกัน เพียงแต่ว่าจังหวะที่เราโต้ไปแล้วเรามีโอกาสทำสกอร์เนี่ย เราค่อนข้างที่จะไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับ แม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะที่เราอาจจะทำไม่ได้บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ถือว่ามันเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมๆวันนี้ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับที่พยายามเล่นนะครับในบ้านตัวเองแล้วก็คว้าสามแต้มมาเล่นในบ้านในเกมนี้ได้ครับ
เกมนี้นักเตะอยู่ในแผนไหมพี่
จริงๆแล้ววันนี้เราเปลี่ยน rotation จากเกมเชียงใหม่ยูไนเต็ดจำนวนสี่คนนะครับ เนื่องจากว่าผู้เล่นเรานะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ เราจะเป็นต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางแล้วก็กองหน้านะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้อง rotation ฟุตบอลนะครับเจ็ดวันสามนัดเนี่ยมันเป็นไม่ได้นะครับ ที่จะเล่นให้ฟิตขนาดไหนที่จะเล่นถึงสิบเอ็ดเขาเรียกอะไรนะเต็มเกมทุกนัดนะครับ เราจำเป็นต้อง rotation ในทุกๆนัดนะครับ ซึ่งน้องๆก็ตอบสนองแท็กติกได้ได้ค่อนข้างดีในเกมวันนี้ครับ และทุกคนก็มีความมุ่งมั่นอย่างสูงนะครับ
สองลูกนี่เป็นลูกซ้อมไหมพี่
คือสองลูกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นลูกของหนึ่งลูกที่เราเน้นเรื่องของฟรีคิกเข้ามา แล้วก็ศูนย์หน้าอย่างเดเนโลก็เขาสามารถทำประตูด้วยลูกเก่งของเขาในลูกนี้ ส่วนลูกที่สองจะเป็นลูกโต้กลับนะครับ ซึ่งก็ต้องชื่นชมนะครับ ยูในการผ่านบอลนะครับ แล้วก็ดานิโลจังหวะเติมเข้าไปในจังหวะแถวสองแล้วก็สามารถยิงประตูได้ดีด้วยลูกนี้ก็ต้องชื่นชมครับ
เกมหน้าเจอใครครับพี่
เกมหน้าไปเยือนนครปฐมนะครับแน่นอนว่านครปฐมตอนนี้เป็นทีมอยู่ในระดับหัวตารางน่าจะจำไม่ผิดประมาณอันดับสี่หรืออันดับห้านะครับมีมีคุณภาพผู้เล่นค่อนข้างสูงแต่ว่าไม่เป็นไรครับฟุตบอลจะหัวตารางหรือจะท้ายตารางเราก็ต้องเจอกันนะครับก็จะพยายามเช็คผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดที่จะลงไปเล่นได้ในเกมกับนครปฐมแล้วเราก็พยายามจะเตรียมแท็กติกที่มีเวลาเหลืออีกแค่วันเดียวนะครับไปเล่นในเกมเกมหน้าครับ
สุดท้ายจะฝากอะไรถึงแฟน เอ็ม โอ เอฟ บ้างพี่
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแฟน เอ็ม โอ เอฟ ทุกท่านนะครับที่มาแล้วเข้าสนามไม่ได้ก็คืออยู่ที่อะไรนอกรั้วนะครับแล้วก็ติดตามทางบ้านนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถมามาเข้ามาในสนามแต่ทุกคนก็ทำไมส่งกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ทีมผู้บริหารครับต้องขอบคุณไว้ในโอกาสนี้แล้วก็ตามเชียร์พวกเราต่อไปครับ
กานุครับเกมนี้เป็นอย่างไร
สำหรับเกมนี้ก็ดีใจนะครับ ตามเป้าที่เราวางไว้ครับ เรามาแบบคุยกันก่อนเกมคือยังไงก็ได้สามแต้มวันนี้ตามแผนที่ซ้อมเลยครับ เพราะว่าเราเล่นแบบว่าตอนโค้ชบูก็กลับมาทำการบ้านอย่างแมตช์ที่แล้วเพราะเราไปเสียประตูเยอะและเสียประตูง่ายเลยแบบกลับมาซ้อมแบบเล่นรับกลุ่มขึ้น แล้วก็ไปให้บอลเดินทางขึ้นมากขึ้นครับ
สองประตูนี้คือการหนูคิดว่า
ก็โอเคครับคือเรา เหมือนลูกแรก set piece เราก็ทำการบ้านการซ้อมกันเพราะเราก็มีตัวใหญ่ตัวอะไรก็ทำการบ้านแล้วลูกลูกสองก็คือเป็นการเข้าทำที่ที่โอเคครับเพราะว่าเราสามารถเซตบอลและทำ open play เข้าไป
วันนี้คิดว่าสามแต้มหรือว่าหนึ่งแต้มในในใน
เริ่มเริ่มผมก็คิดว่าสามแต้มอยู่แล้วครับเพราะว่าผมในบ้านคือต้องการสามแต้มอยู่แล้วครับเพราะเราเราอยู่โซนแบบว่ายังไม่การันตีว่าจะรอดตกชั้น คือนอกบ้านเราอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ว่าในบ้านเราคุยกันคือทำการบ้านกัน เพราะว่าเรามีทีม ยี่สิบ คนก็คุยกันตลอดคือประชุมกันตลอดว่าต้องในบ้านสามแต้มครับ
เครียดไหมเพราะว่ามันเตะแบบ แค่สองสามวันต้องเตะแล้ว
ก็สำหรับผมก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่าทีมผมค่อนข้างมีอายุเยอะแล้วก็เด็กเด็กก็ก็ ก็ไม่เยอะแต่ว่าผมยังอุ่นใจคือทุกคนสามารถทดแทนกันได้ คือสามารถเล่นคนหนึ่งสองสามตำแหน่งได้ครับผม
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟน เอ็ม โอ เอฟ ครับ
ก็ขอบคุณนะครับถึงไม่ได้มาดูที่สนาม แต่ผมรู้ว่า มีมีมีคนติดตามพวกผมผมก็ฝากติดตามและให้กำลังใจกันเยอะๆครับ ไม่ว่าจะแบบเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านหรือว่ามีการไลฟ์สดเลยก็ฝากด้วยครับผม
ก็เรียกว่าในเกมนี้นะครับทางด้านนักเตะและผู้จัดการทีมและประธานสโมสรก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นรองนะครับแถมการันตีด้วยนะครับไม่แพ้นะครับแน่นอนครับสามคะแนนก็เรียกว่าเกิดคุ้มนะครับทำให้นักเตะดีอกดีใจมากมายนะครับแม้ว่าจะไม่มีแฟนบอลติดตามชมที่สนามศุลกากรซอยห้าสิบสี่นะครับเอาละครับเจ้าบ้านก็สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับเราก็ต้องไปฝั่งทีมเยือนกันนิดนึงครับวรวุฒิศรีบะคะบอกว่าแม่เกมนี้นะครับน่าเสียดายนะครับรวมไปถึงประธานสโมสรด้วยครับ
ผู้ตัดสินได้ประจำอ ก็เล่นสนุกทั้งคู่ฮะแต่ว่าทางศรีสะเกษก็ยังยังยังขาดอยู่หลายจังหวะที่ที่จะทำประตูฮะก็เลยทำให้จบด้วยสกอร์แบบนี้ฮะก็ตามแผนนะฮะแต่ว่าแต่ว่าก็ยัง ยังไม่ได้ ดีพอ ถ้าถ้าจากการประเมินนะฮะยังเรายังยังไม่ได้ดีพอตามที่เราวางแผนไว้นะแต่ก็ก็เล่นอยู่ใน pattern ที่โค้ชเขาวางไว้นะ
ในเลขสองเราเสริมมากี่คนครับพี่
โอ้เยอะครับเยอะเยอะฮะเยอะเยอะก็พอคิดว่าน่าจะทำให้เรา สามารถที่จะรอดอยู่ในทีสองได้นะฮะ แต่ก็ยังยังไม่ดีพอ
เราเสียสามแต้มตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของตารางครับพี่
ก็ยังอยู่ในกลุ่มท้ายตารางอยู่ฮะก็ยังไม่ดีพอฮะเดี๋ยวคิดว่าอีกสัก หน่อยก็น่าจะลงตัวกว่านี้นะอยากให้ลงตัวกว่านี้
ท้ายเลยครับกองเชียร์ตามมาเชียร์เยอะเลยพี่จะบอกอะไรสำหรับกูปีพัฒถิ่นมั้งครับพี่
ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาให้กำลังใจถึงแม้ว่าทางการจะห้ามไม่ให้มาดูนะแต่ก็มีคน มาให้กำลังใจบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าดีฮะดีแล้วก็ <coughs> ก็หวังว่ามาตรการมันจะจบเร็วแล้วก็แฟนบอลคงจะได้เข้ามาชมเร็วขึ้นนะ
พี่ขอบคุณครับ
เออครึ่งแรกครึ่งหลังมันก็ต่างกันครึ่งแรกเราใช้ความสดลงมาเล่นแต่ว่าครึ่งหลังผู้เล่นเรามันต่างคนต่างเล่นไปหน่อยคือมุเกินไปก็เลยทำได้ไม่ค่อยดีในครึ่งหลังครับ
วันนี้เด็กเล่นตามแผน
ผมว่ามันก็อย่างละครึ่งนะ <laughs> นะครับแต่แต่แต่ครึ่งหลังยังทำได้ดีทั้งที่ครึ่งหลังเราเป็นตัวหลักลงไปเล่นนะครับมันมันก็เรียกว่า เออมันเร่งไปนะครับ ครับผม
เอ่อสองประตูที่เราเสียพี่มันเกิดจากอะไร
ก็เดิมๆก็คือมาจากความที่เราผิดพลาดเอง นะครับคือมันมันพอเสียบอลแล้วก็โดน โดนโต้กลับเร็วเนี่ยคือฟุตบอลเดี๋ยวนี้จากผมบอกแล้วว่าจาก ลุกไปรับเนี่ยมันยังทำได้ไม่ค่อยดี นะครับมันมันมันก็เลยเสียคือนัดที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ
เกมหน้าเจอใครครับพี่
เกมหน้าเจอชัยนาทครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ต้องคิดสามแต้มครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ผมว่ามันก็ยากทุกๆทีมนะเพราะว่า มันเล่นสองวันครั้งสองวันครั้งเนี่ยคือ ด้วยผู้เล่นศักยภาพอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องเขาเรียกว่ามันต้อง rotation กันให้ดีนะครับก็หวังว่าจะเก็บสามแต้มเหมือนกันครับ
วันนี้มีแฟนกูปีพัฒถิ่นมาเกาะรั้วเชียร์เลยพี่
ผมว่าจริงๆผมก็ชอบนะแต่ว่าผมเสียดายอย่างคือตอนมาเป็นโค้ชที่เนี่ยคือบรรยากาศอย่างนั้นมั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 นหายไปนะครับคือจริงๆผมว่าถ้ามีเข้ามา ในสนามได้เต็มๆนะผมว่านักเตะเราน่าจะมีพลังมากกว่านี้นะครับ
พี่ยงขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับทางด้านทีมเยือนนะครับทางด้านประธานสโมสรของศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับก็กล่าวแบบเซ็งๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกหลายเกมนะครับที่จะต้องตามล่าหาคะแนนนะครับเพื่อที่จะหนีในการตกชั้นนะครับเพราะว่าศรีสะเกษอยู่ในโซนอันตรายจริงๆนะครับในการที่จะตกชั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับในช่วงการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับครึ่งเวลาหลังนะครับปรากฏว่า มีแมลงนะครับโอ้โหเป็นร้อยๆเป็นหมื่นๆตัวนะครับบินมาเล่นไฟสนามฟุตบอลนะครับทำให้นักเตะเจ้าหน้าที่กรรมการนะครับรวมไปถึงคนอื่นๆในสนามครับก็เดือดร้อนกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับเจ้าแมลงดังกล่าวนะครับได้หายไปในช่วงการแข่งขันก็ยังแข่งขันอยู่นะครับแต่ว่าแมลงดังกล่าวเนี่ยทำให้นักเตะในเสียสมาธิเหมือนกันนะครับเอาละครับเราก็ล่ำลากันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับประชาชนในช่วงหลังโควิดซานะครับวันนี้พี่เชาลาไปแล้วนะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู กู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเดินบอล กูเดินบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเดินบอล กูเดินบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเดินบอล กูเดินบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กู